<laughs> ไอ้เหี้ยคนละแล้วประเด็นคือแม่งคนละตัวด้วยเอาเก้าอี้นะ
กูเคยดูแบบโจ๊กเกอร์นี่เองโจ๊กเกอร์ skin นะเนี่ย skin หัวใหญ่ น่ารัก <laughs> ตัวแม่งเตี้ยนะแต่หัวแม่งโคตรใหญ่
น่ารักจริง
ขอเชดเดอร์ต่อ ยัดไม้ไปเลย ไอ้เหี้ยช็อตนี้เล่นประจำไอ้สัส
เฮ้ยหมูขึ้น
นี่ไงเจอละ ข้างเครื่องคน
หมูขึ้นกูหมูขึ้นกู
นี่ตรงกู มึง นี่กล้า
นี่ไงเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันคงแบบน้อยใจอะ
มีน่า
กล้าดัก กล้าดักกล้าดัก เฮ้ยไอ้เบบเจอไอ้เบบแล้ว
เอามัน
ดูดไอ้เบบเบบมึงกลับมานี่นะ มึงลงจากหมูเดี๋ยวนี้ไอ้เบบ
มันจะไปช่วยหมอ
มึงชิบหายแล้วเบบ <laughs> มึงชิบหายแล้วเบบ ซื้อของดีกว่า
ไป สาวน้อย
ปล่อยเบบดีกว่าไอ้เหี้ย
เราเคยกรอบไปแล้วกรอบไม่ได้ด้วย
ใช่ มันจะมี cooldown นิดนึง เอ้ยชาร์จ
เหี้ยมาทางตันอย่างนี้ไอ้น้อง
เฮ้ยไอ้เบบ ไอ้เบบมึง คนคอมีปืน
มึงไล่มันให้มันลงมาเด็
ได้ ลงไปดิ
กูรอรับแบบ
ลงไป
โนอีโก้เลย
ไอ้ก้า เฮ้ยมีคนมีแฉลง
กูรอรับแบบโนอีโก้เลยหลุมอยู่ไหน
หลุมอยู่ไหนวะหลุมอยู่ไหนวะ เข้าตู้เหรอเข้าตู้เหรอเข้าตู้กูเห็นไอ้สัตว์เข้าตู้กูเห็น
ตามจริงมันเข้าตู้อย่าง
นี่โดนดูดมึงมีตาให้กูเดี๋ยวมึงมีตามองกูด้วยเหรอ นะอีมาว่ะ
เครื่องเดียว กูสับเทเลได้
โอ้ยไม่โดน หญิงตาบอดโอ้ยไม่ทันเอาแล้วเอาแล้วช่วยไงช่วยไงช่วยไงกล้าห้องวีสองตัว
ถามจริง
สามตัวด้วยซ้ำ เรียบร้อย
เฮ้ยแดนพลาด
ทำอะไรกันข้างล่าง ทำอะไรกันข้างล่างวะทำไรทำไร นายอีฟนายอีฟโลอะ ส่งหมาไปกัดแม่งเลย
ช่วยมัน
เอาหมากัดหมากัดหมากัด หมากัดนะ มีคนลงไปห้องวีอะน่าจะหมอมั้ง
ใช่หมอ อืมแทนที่มันจะเดินหนีไปอยากช่วยมากๆช่วยมากๆขอสนองให้แล้วกัน
หมอยังอยู่กูนะ
ไอ้เหี้ยหายไปแล้วไอ้เหี้ยกูโอ้ยตาไม่ดี
เฮ้ยมันไปช่วย ไอตัวไอ้นั่นอะ นาอีฟ ยา
มีปืนด้วยไอ้เหี้ย
โดนตัวเหรอวะ
ไอ้เหี้ยโทนี่เตรียมมีปืน
<laughs> ไม่ได้เตรียมมีปืน
ไอ้เหี้ยเป็นแม่มด
หมากัด หมากัดหมอแม่งเลย
เป็นแม่มดภาษาอะไรมามีปืน
เชี่ ยหมอวิ่งโคตรเร็วเลย
<laughs>
หมอแม่งมีแบบ ลูกลับบี้
หมอลูกระบี้
เรียบร้อย โดนดูดอยู่
กูเจอนายอีก
นาอีฟ มันรอมันอยู่ฝั่งมึงอะก้าแต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้
เจอแล้วเจอแล้ว เนี่ยเรียบร้อย
กูยังไม่วาง
ฮะ
กลางดงเลยไป เฮ้ยทีเดียวกันเลยนี่หว่า
แม่งดู
เฮ้ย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 ปีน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 มาดิปีนมาดิ
ไหนหรอวะ
อยู่อีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยมันจะขึ้นรถไฟ ไม่จริง ไม่จริง <laughs> นักจิตวิทยาจะช่วยแฟนมึงเหรอ เฮ้ย โอ้ยเอาเฮียเครื่องบังไอ้สัตว์
มีจะบอกก็เกินไปครับคุณหนู วางแผนวางแผน
เฮ้ยคนตีกูแล้วเดินวนรอบตัวกูเฮีย
ที่แม่งดักไม้กู
กล้าใครไม่รู้มันยืน AFK กูไปเอาคน AFK ทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉี่นี่หว่าฉี่หรืออะไรวะตัวผู้หญิง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าฉี่กูเด้
อ๋อมีเจ็บอุ้ยเอา
เฮ้ยผลักเพื่อนทำไมอ่ะ ผลักเพื่อนทำไมวะน่ะ เฮียผลักเพื่อนเฉย อย่ายิงกูนะ อย่ายิงกูนะ ตบหมดอ่ะกูตบหมดอ่ะกูตบหมดอ่ะกูตบหมดอ่ะตรงนี้กูตบหมดอ่ะ
ไม่มีใคร ไม่มีใครไปช่วยน้ำหอมเลยว่ะตาย
เฮ้ยผลักเพื่อนอีกแล้ว นายจะผลักเพื่อนตลอดไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยเพื่อนอุตส่าห์ช่วยผลักทำไมก่อน
ตอนนี้เครื่องรันช้าจัด
จริง
แบ่งหน้าที่กันไม่ดีมึงเนี่ยพวกมึง อ้าวยังไงยังไง
โอ้ย <laughs>
ไหนรอดอ่ะน้อง เอ้าไม่ตกใจหมดไม่ขึ้นว่าขายหมดกูงงเลย ใครจะซื้อไอ้เหี้ย
มึงขึ้นได้หรอมึงขึ้นมาแล้วนี่
เหนื่อยเหนื่อยไอ้โบ๊ทเหนื่อย
เจอไอ้โบ๊ทเหรอ เฮ้ย
อ๋ออ้าว
<laughs> ทีเดียวกันเลย ใกล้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  หลังมึง
อ้าวมีคนมาช่วยเอ้ยมีปืนไหมเนี่ยคนคอนอย่าเด้อขอนั่งแทนเลยแล้วกัน
คอนไม่มีปืนหรอก
นั่งแทนเลยแล้วกันนะครับ เรียบ มาผู้ป่วยนะจิตวิทยาไอ้เหี้ยนี่คือผม ขอรอ เจอหลุมแล้ว อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
โอ้ยไม่ทัน เรียบร้อย ฮิตหนึ่งไปก่อนฮิตหนึ่งไปก่อน
โอ้ยมีปืนคน
โอ้ย
มารีเฟส
นี่นะล้มโดนตักหน้า
เอาอะไรไปรอดไปหนุ่ม เหลือคนเดียวแล้ว
โหลนี่ <laughs> สงสารมันว่ะดูดิ
อ่ะกูพังไม้เข้าไปแล้วนะกูพังไม้เข้าไปแล้วนะยัง ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยืน <laughs> ยืนเอ๋อยืนเอ๋อไอ้เหี้ยยืนเอ๋อไอ้เหี้ยโดนกูหลอกโดนกูหลอกแล้ว
ไอ้เหี้ยฉีกคนเล่นไม่เป็น
นี่ไงยืนเอ๋อแล้ว
แล้วฉีกเล่นไม่เป็น
เฮ้ยกู
น้อง
ตีใครไม่ได้เลย
ไปปวด คนเรามีแพ้มีชนะ
เอ้ย เกือบแล้วเลยช็อกแล้วโอ้นิดนึง นี่จะไปช่วยทนายหรอ โอ้ไม่จริงคน
อุ้ย จอสั่นเลย
ไอ้เหี้ยคนปืนมีคอนคนคอนมีปืนมันไม่ช่วยด้วยอ้าวช่วยแล้ว ดึง ดึง โดนไปหนึ่ง <coughs> ไม่เป็นไร ยังไงทนายก็โดน ทนายครับ พี่ปื้ม พี่ปื้มได้โปรด พี่ปื้มผม FC พี่นะพี่ เมื่อก่อนผมชอบดูพี่มากนะพี่ ตาย ไม่นะพี่ปื้ม ไอเซีย ไปกูให้โอกาสมึงกูซื้อของมึงไป เฮ้ยคนคอมีปืนไอ้เหี้ยผัวแม่งมายิงไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยผัวมึงมีปืนหรอเดินข้างผัวไปดิเดินข้างผัวมึงไปดิ จึ๊บ โดนสองเลยไอ้เหี้ย จุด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 
กูกำลังไปฝั่งบานเหล็ก
กูไปฝั่งไอ้นี่แล้วกันฝั่งเรือ
ที่ไม่ใช่ฝั่งกระปุก
ช็อต ช็อตไปแล้ว
ออกเลย
ไปออกไป
ที่หมันเคี้ยวหมอว่าคนต้องไป
ดึงร่างกลับ
หมันเคี้ยวหมอจัด
<laughs> แล้วกูล่อมาอ๋อปั๊มแต้มใช่ไหมโอเคปั๊มแต้มขอบมากขอบมาก เมื่อไหร่พวกมึงเมื่อไหร่มึงจะออกได้กัน
อ้าวกลัว
<laughs> มันกลัวมึงอะก็
อยู่วะ
เอาจริงก็ซีรีส์นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมันก็แค่คลิปตอนผมเล่นกับเพื่อนเฉยๆก็อยากให้ดูกันเพลินๆเฉยๆเนาะก็ เพื่อความสนุกนะครับก็อย่าไปจริงจังกับคลิปที่ไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันอย่าลืมกดซับด้วย บ๊ายบายครับ